รอแต่น้ำอ่ะ
โอ้ยเหยียบ
น้ำลงไปฝั่งไหนก็ไปฝั่งนั้นแหละ
อ๋อลาคอส
ไหนคะอันนี้ 32,000
อันนี้ Lacoste หันนะ Lacoste หันขวา
800พี่
อันนี้อะไร
หันซ้ายครับ
อันนี้ Lacoste หันซ้าย สุดแล้ว Lacoste หันทางไหนก็ได้
ใช่
โอเคหันทางไหนก็ได้จะน้ำอะไรนะน้ำทางไหนกันทางนั้น
ใช่แล้ว
โอเค
นาฬิกานี้เท่าไหร่
เฮ้ยอันนี้สวยหนึ่ง
ไหนพี่
นี่ครับ
มงบางก็สวยนะ
มึงจะถอยมาเหยียบกูทำไมเนี่ย
500 ถ้วนค่ะ ดูหน่อยหยิบให้ดู
ลดได้เท่าไหร่เนี่ย500ถ้วนเนี่ย
เราได้405
405
อันนี้ออโต้นะหยิบมาดูก่อนไหมพี่สวยดีของเฟอร์รารี่
ไปดูเดี๋ยวไปดูข้างในเดี๋ยว
ยี่ห้อดังต้องการดู
ขออนุญาตดูในร้านหน่อยนะ
เซ็นเลย
ข้างในมีเพียบเลย
บูมบูมกูว่าจัดเป๋าตังค์ดีกว่า ร้านเขาเยอะมาก ทั้งเข็มขัดทั้งอะไรรู้เต็มไปหมดเลย เป๋าตังค์นี่ เรียงกัน
ละลานตา
นี่ เอาอีกแล้วลาคอสอีกแล้วจระเข้หันทางไหนวะเนี่ย
ตกลงหันทางไหนกันแน่นะ
แม่งหันซ้ายหันขวาหันคู่ไปเลย